สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับ ครับนี่ก็เป็น ชุดของปู่ขุนนะครับเด้อครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์นำครับ กดติดตามไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางนะครับเนาะสำหรับตัวเลขงามๆจากช่องเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับ ช่องเชียงยาครับ ก็มีแนวทางครับสำหรับตัวเลขครับ ชุดนี้เป็นของปู่ขุนเด้อครับเด้อ เป็นของปู่ขุนเนาะครับ เป็นชุดล็อกเงินล้านล่ะครับชุดล็อกเงินล้านครับงวดที่แล้วครับ งวดวันที่สองพฤษภาเนาะครับเนาะครับ วันที่สองครับ ก็สำหรับเลขวิ่งปูก็มีแต่ศูนย์ครับ ศูนย์ทั้งบนทั้งล่างเลยครับเพิ่นให้มางวดที่แล้วเด้อครับเด้อครับอันนี้เป็นงวดที่แล้วครับ สำหรับงวดนี้เพิ่นก็ส่งมาแล้วล่ะครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ ครับ มาสไตล์เก่าคือเก่าล่ะครับสำหรับตัวเลขปู่ขุนเนาะครับเนาะครับ ครับเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อครับสำหรับผู้มักผู้ขัดกับผ่าน ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับ ผ่านเลยเด้อครับเด้อครับสำหรับผู้บ่มักครับ ครับ ชุดล็อกเงินล้านปู่ขุน งวดประจำวันที่สิบหกเนาะครับเนาะครับเอามาเบิ่งชุดที่แล้วก่อนครับ ชุดที่แล้วเพิ่นให้ไปที่ศูนย์ บนล่างครับ ตัวกลมของเพิ่นก็ศูนย์เก้าล่ะครับ เลขที่ออกก็เป็นหนึ่งหนึ่งหกเนาะครับเนาะ ครับ หนึ่งหนึ่งหก หนึ่ง หก ครับ หนึ่งเจ็ดล่ะครับสำหรับเลขล่างครับ เลขสองตัวครับ ครับเลขที่ออกก็หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเจ็ดครับ ครับอันนี้เป็นชุดงวดที่แล้วครับ ครับตัวรองของเพิ่นก็หนึ่งศูนย์ครับ ก็ เจ็ดหก แปดเจ็ด ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่น ก็หลุดเนาะครับเนาะสำหรับบนครับมาศูนย์ ล่างก็กลมไปที่แปดศูนย์ล่ะครับ เก้าหนึ่ง ตัวรองของเพิ่น งวดที่แล้วก็ศูนย์สองล่ะครับ หนึ่งสาม สองสี่สามห้าสี่หก ห้าเจ็ด หกแปด เจ็ดเจ็ดล่ะครับ เจ็ดเจ็ดนี่ครับเจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งก็บ่มีครับมีแต่เจ็ดเจ็ดเนาะครับเนาะครับ ก็หลุดไปหมดครับ บ่มีติดจักตัวมีจิตเจ็ดสู่สองคู่ครับ เจ็ดหนึ่งกับหก ห้าหกหกห้าล่ะครับ ครับ เจ็ดหกแหละครับ ก็หลุดไปเนาะครับเนาะครับบ่เป็นหยังเพิ่นว่า สำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับก็มีเขามีหลุดเป็นของธรรมดา ครับตัวเลขก็มีความเสี่ยงเนาะครับเนาะสำหรับเลขล็อกครับ เป็นเลขล็อก เลขสูตรเลขคำนวณของเพิ่น ครับ อ่ะมาเบิ่งต่อครับต่อต่องวดไปเลยครับเนาะครับงวด ก็มื้อนี้ก็วันที่สิบสี่แล้วครับ ก็เป็นโค้งสุดท้ายไปโลดครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่น ก็เน้นก็ย้ำไปโลดครับเอาไปเบิ่งครับสำหรับผู้มัก เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อครับสำหรับชุดล็อกเงินล้านครับ วันที่สิบหกนาะครับเนาะ ครับล็อก ชุดล็อกเงินล้านปู่ขุนครับ ปกติของเพิ่นก็เข้าตลอดเด้อครับเด้อสำหรับล็อกเงินล้าน บ่เคยผิดหวังล่ะครับ ก็ประจำวันที่สิบหกล่ะครับเนาะวันที่สิบหก งวดวันที่สิบหก พฤษภา หกเจ็ดล่ะครับ เอา สำหรับตัวเลขปูก็มีบนมีล่างครับ บน บนปูให้วิ่งลูดไปที่ ก็มาศูนย์คือเก่าครับ ศูนย์เหมือนเดิม ครับ จับคู่ สำหรับเลขจับคู่ปูก็มีอยู่ ชุดล็อกเงินล้านของปู โอ้ก็มายาวเนาะครับเนาะครับ สำหรับเลขจับคู่นะครับเด้อครับ เลขจับคู่ปูกับ สองเกต ก็มีสองเกตแหละครับ สองเกตเนาะครับเนาะครับสองเกต สองเกต สามแปด สามแปด สี่เก้า ห้าศูนย์ หกหนึ่ง หกหนึ่งครับ เจ็ดสอง เจ็ดสอง สามแปดสามครับแปดสาม เก้าสี่ เก้าสี่ ศูนย์ห้า ตัวสุดท้ายครับศูนย์ห้าครับ ครับอันนี้เป็นชุดบนครับ ชุดบน ชุดล่างครับล่างเพิ่นให้ไปที่ ล่างนะครับเด้อครับล่างเพิ่นหายไปที่ศูนย์คือกันครับ จับไปที่ศูนย์ครับ จับคู่ก็มีสองแปด สองแปด สามเก้า สี่ศูนย์ ห้าหนึ่ง สี่ศูนย์ห้าหนึ่ง หกสอง หกสองเจ็ดสาม เจ็ดสามสี่แปด แปดสี่ไหมครับแปดสี่แปดสี่เก้าห้า ครับ หกศูนย์ ก็มีแต่บอกตัวกลับไปกลับเอาเด้อครับเด้อครับมีแต่ โมเมนต์ เป็นศูนย์หกซะครับ เอาครับ นี่ครับเป็นชุดล็อกเงินล้านปู่ขุน ก็เลขเพิ่นหลายตัวก็จริงครับจับเอาตัวกลมเด้อครับเด้อครับ เป็นงวดวันที่สิบหกแล้วครับ สิบหกพฤษภาคมเด้อครับเด้อครับเลขวิ่งเลขรูดของเพิ่น เป็นชุดล็อกเงินล้านปู่ขุนครับ ครับมาเบิ่งตัวกลมครับ สำหรับบนเพิ่นกลมไปที่ ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ตัวกลมครับ มีสองกลม กับศูนย์ห้ากับ ก็คือเก่าแล้วเนาะครับเนาะครับศูนย์ห้าห้าศูนย์ เอาใส่โลโก้เพิ่นกันครับ ปู่ขุน ครับสำหรับล่าง เพิ่นกลมไปที่สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ หกศูนย์ ครับ มีอย่างละสองกลมครับบนล่าง บนล่างเด้อครับเด้อครับเอาไป ขจับเพิ่นรูดมาให้ตัวเดียวครับรูดศูนย์มาตัวเดียว สำหรับชุดนี้เป็นชุดล็อกเงินล้านครับเอาพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ อันนี้เป็นชุดล็อกเงินล้านปู่ขุนครับหาเบิ่งลอตเตอรี่ครับ คือสิมีอยู่เนาะครับเนาะครับสำหรับลอตเตอรี่ครับเอาตัวพ้นกลมก็ได้เด้อครับเด้อครับ ครับว่าได้ว่ากันเนาะครับเนาะสำหรับ ตัวเลขของเพิ่นก็หลายตัวก็จริงครับ งามๆเพิ่นจับมาให้ห้าศูนย์ ศูนย์ห้าครับตัวกลมของเพิ่น สำหรับล่างก็สี่ศูนย์ศูนย์หกล่ะครับเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อศูนย์หกงามอยู่ครับ เอาไปจับไปบายเบิ่งครับ สำหรับลอตเตอรี่นะครับเด้อครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วครับทางช่องก็สิได้ลาพี่ลาน้องนะครับเนาะครับ พบกันใหม่เด้อครับเด้อคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ